สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธน Wadee 289 Tarot รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วย และสำหรับดูดวงส่วนตัวก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ ที่ไว้วางใจให้อาจารย์ได้เป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่องอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แล้วก็สำหรับท่านไหนที่มีความสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาแล้วทักว่าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดตามใต้คลิปแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน หรือลัคนาราศีมีนก็ได้ค่ะ สามารถดูควบคู่กันไป หากพลังงานใกล้เคียงหรือตรงกันหรือนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมนะคะ เป็นคลิปความรักของคนโสดค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู energy ของคุณก่อนว่า เดือนนี้เดือนแห่งความรักเนี่ยตัวตนคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าวตัวคุณเป็น The Sun เลยนะคะ มีแสงสว่างในตัวเองมีออร่านะคะ นิ่งนะคะ สงบสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่าง ถ้าในเรื่องของความรักคุณเหมือนหันหลังให้แล้ว คุณไม่ค่อยไปโฟกัสเท่าไหร่ อาจจะเป็นไปได้ว่านะคะ ความรักที่ผ่านมาอาจเคยเป็นพิษ ทำให้คุณต้อง กังวลนะคะ แล้วก็เหมือนมีห่วงในตัวเองอะค่ะ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่ผ่านมา ทีนี้เนี่ยถามว่ามีคนสนใจคุณไหมมีนะคะ มีคนมากหน้าหลายตาที่สนใจคุณ แต่คุณเลือกที่จะยังขอไม่พูดไม่คุย ไม่เริ่มต้นกับใครก่อนนะคะ คือคุณพยายามที่จะแสดงออกหรือพูดให้น้อยที่สุด พยายามไม่โฟกัสในความรักเลยนะคะ สิ่งที่คุณห่วงตอนนี้คือเรื่องของการเรียนการงานภารกิจต่างๆ ที่คุณนั้นอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นกังวลหรือคุณกำลังโฟกัสกับภารกิจหน้าที่ของคุณ คุณต้องการสมาธิ คุณต้องการการอยู่นิ่งๆค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวคุณเองมีออร่าที่เฉิดฉายนะคะ แต่ก็มีความมั่นใจในตัวเอง ในขณะที่คุณมีออร่าที่เฉิดฉายนั้น มันก็มีคนสนใจคุณเยอะ แต่คุณเลือกที่จะวางเฉย ปล่อยวางกับเรื่องความรัก ไม่ได้เชิงว่าท้อ ไม่ได้เชิงว่าไม่อยากมี แต่เหมือนกับว่าคุณมีสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องโฟกัสก่อนในเดือนนี้ ก็คือในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานการเรียนหรือธุรกิจการงานของคุณนั่นเองนะ ทีนี้พลังงานของคุณนะคะ ไม่โฟกัสความรักละ ทีนี้เรามาขอดูหน่อยว่า คุณมีน คนเก่าๆในชีวิตของคุณมีใครจะกลับเข้ามา มีใครคิดถึงคุณ มีใคร energy เป็นยังไงบ้าง มีชาวธาตุดินนะคะ ก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ หรือการแสดงออกของเขามันน้อยมาก พูดน้อยนะคะ จนบางทีอยู่ได้แล้วรู้สึกอึดอัด ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นไปได้ว่าที่แยกย้ายกันไปเนี่ยอาจจะด้วยของ ความไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจกันผิดหรือไม่ได้บอกความในใจของกันและกันให้เข้าใจอย่างแท้จริงในเดือนนี้เขามีความคิดถึงคุณนะคะคนคนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหน้าที่การเงินการธนาคาร finance ต่างๆนะคะ ประมาณเกี่ยวข้องกับเรื่องบัญชีเงินเงินทองทองถ้าสมมติทำงานบริษัทเป็น HR ก็จะเป็น HR ในเรื่องของเงินเดือนพวก salary ต่างๆอะไรก็แล้วแต่เงินสวัสดิการโน่นนั่นนี่นั่น นะคะหรือเป็นนักทำบัญชีอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนี้เขามีความรู้สึกพยายามที่จะหาทาง นะคะพยายามคิดนะคะหาทางที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณหนึ่งละคิดถึงแน่นอนนะคะแต่เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ทีนี้ตัวเขาเองนั้นนะพยายามที่จะสืบส่องหา สอบถามจากบุคคลที่ อาจจะเป็นที่ปรึกษาของเขาเพื่อนของเขาคนสนิทของเขาหรือเป็นคนกลางนะคะที่รู้จักทั้งคุณและเขาเนี่ยนะคะ เพื่อจะมีทางอะหาทางอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงคุณยังโสดอยู่ไหมชีวิตคุณเป็นยังไงเพื่อที่จะหาช่องทางเข้ามาติดต่อหาคุณ เขามีความตั้งใจนะคะมุ่งมั่นมากการกลับมาครั้งนี้ของเขาไม่ได้มองว่าเป็นการกลับมาแต่เป็นการขอเริ่มใหม่การมีอนาคตร่วมกันใหม่ และเขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะมาขอเริ่มต้นแบบจริงจัง คือเขาก็หาข้อมูลหาที่ปรึกษาหารายละเอียดเยอะอะค่ะนะคะพยายามที่จะเฟ้นหาข้อมูลหาทางมาคือในระหว่างที่เขายังมาไม่ได้เนี่ยเขาก็อึดอัดนะคะเพราะเป้าหมายเขามีก็คือคุณนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนี้ดีไหมถ้าสมมติว่าเขากลับเข้ามาหรือติดต่อเข้ามาหรือเพื่อนของคุณนะคะเป็นตัวกลางเป็นแม่สื่อแม่ชักมาบอกว่าเขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมาโน่นนั่นนี่นั่นเขาจริงจังดีไหมกับคนเก่า คนเก่าคนนี้มีโอกาสเป็นคนทางไกลนะคะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างแอเรียต่างจังหวัดต่างอำเภอ ต่างเขตได้หมดนะคะแต่ว่าบางคนบางท่านถ้าไกลนี่เป็นทั้งเป็นต่างประเทศไปทางฝรั่งไปทางยุโรปโน่นนั่นนี่นั่นไปเลยนะคะ คนคนนี้มาเพื่อพิชิตใจคุณจริงๆนะคะเขาเองอ่ะจริงๆเขาก็เป็นตัวท็อปคนหนึ่งแหละนะคะเขาก็มี ทางเลือกเยอะนะคะมีช้อยมีคนเข้ามาสนใจเขาเยอะเขาเองก็เป็นคนที่พราวเสน่ห์คนหนึ่งมีความพร้อมมีโปรไฟล์มีความสมบูรณ์ในตัวเอง มากพอสมควรทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าที่เขาอยากมาพิชิตใจคุณเนี่ยเป็นไปได้ว่า เขารู้สึกว่าเพิ่งมารู้ว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่กุมหัวใจเขาหรือเขาแพ้ทางคุณ คือที่ผ่านมาเขาอาจจะมีทางเลือกเยอะแต่ไม่มีใครเอาเขาอยู่ นะคะเขาไม่สามารถจะสยบที่ใครได้พอแยกย้ายกับคุณเมื่อเวลาผ่านไปมันเกิดการเปรียบเทียบทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะแม้ว่าจะมีทางเลือกอื่นมากมายแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ง่ายเลย ทีนี้ถ้าถามว่าดีไหม ตัวอาจารย์มองดูว่าอยู่ที่ว่าคุณรอคนเก่าหรือเปล่า ถ้าคุณรอคนเก่าคนนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่า อ่ะลองจูนดูลองคุยดูลองเริ่มดู มันก็พอได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าคนคนนี้นะคะ มีคนมากหน้าหลายตา เป็นเหมือนตัวเลือกหรือเป็น choice อะไรต่างๆอะนะคะในคอลเลกชันค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเป็นคนพราวเสน่ห์อยู่คนหนึ่ง ดังนั้นแล้วอาจารย์เกรงว่าการที่เขาเข้ามาในครั้งนี้เพื่อ มาเอาชนะ แต่ถามว่ารักจริงไหมเนี่ย คุณต้องดูเอง เพราะดูแล้วมันเหมือนเป็นการอยากเอาชนะ เหมือนเขามีเป้าหมายในการเอาชนะใจคุณ อยากเป็นที่หนึ่งในใจคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ถามว่ารักไหม อาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ เพราะคนคนนี้เหมือนเขาทำอะไรเนี่ย เขามีเป้าหมายมีความสำเร็จและอะไรยิ่งยากเขายิ่งอยากได้ และตอนนี้สิ่งที่ยากสำหรับเขาคือคุณที่การที่เขาจะกลับเข้ามานะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสหรือให้อภัยหรือให้เขาเข้ามาในชีวิตอีกไหม จะเปิดประตูหัวใจจะอ้าแขนรับเขาไหมนั้น เป็น free will ของคุณ เป็นเจตจำนงอิสระของคุณแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูสำหรับคนที่ไม่รอคนเก่าไม่สนใจ คนเก่าๆแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วนะคะ เป็นคนปัจจุบันเป็นคนใหม่ๆที่คุณมองหรือคุณรอคอยนะคะดูซิเป็นยังไง ถ้าเป็นคนใหม่ๆมีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน นะธาตุดินมีบ้างนะคะ คนใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า มีโอกาสจะยังไม่ตอบโจทย์นัก อาจจะถูกใจ ถูกจริต รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขได้พูดคุยได้ แบบว่าแอลเอิญกัน คุยกัน หยอกเอิญกันบ้าง แต่นะคะ มันมีข้อแม้อะไรบางอย่างว่า คนที่คุณสนใจใหม่ๆเนี่ย เขาอาจจะมีคนที่เขาหมายปอง หรือเป็นคนที่อาจจะมีครอบครัวแล้ว อันนี้มันจะเป็นข้อแบบ เป็นกรอบเหล็ก เป็นกฎเหล็กเลยว่า มันจะจริงจังไม่ได้นะคะสำหรับคนใหม่ๆในช่วงเดือนนี้นะ ไม่ได้บอกว่าทั้งชีวิตนะคะ ในเดือนนี้เข้ามาบางทีเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่เขาเป็นคน friendly นะคะ ก็เป็นมิตรเป็นเพื่อนกับเราคุยกันไปได้ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันจะยากนิดหนึ่งในการที่จะสานต่อ หรือถ้าเขานะคะไม่ได้มีครอบครัวพันธะชัดเจน คนที่กำหนดชีวิตรักของเขาจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัว เพราะอาจจะเป็นไปด้วยว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวใหญ่ตระกูลใหญ่กงสีหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็จะเป็นข้อกำหนดในการคบหาเหมือนกันนะคะว่าเข้ากับครอบครัวเขาได้ไหม ถ้าเข้าได้ก็ผ่านฉลุยนะคะ เข้ากับพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน น่าจะเป็นตระกูลใหญ่นะ ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีแบบ สามีภรรยาเป็นชัดเจนอะไรเงี้ยนะ จะเป็นในเรื่องของครอบครัวตระกูลใหญ่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วถ้าลอง ลองคุยดูลองเปิดใจกับคนเนี้ยที่เป็นลักษณะที่กล่าวมาเนี่ยนะคะดีไหมกับคนปัจจุบันคนใหม่ๆไพ่บอกว่าถ้าโสดนะคะดีแน่ๆแหละนะคะถ้าโสดถ้าไม่จริงนะแต่ทีเนี้ยมันจะมีในความรู้สึกที่ทำให้เราเนี่ย มีความกังวลสับสนเพราะอะไรโอกาสที่เขาจะไม่โสดจริงอ่ะ มันค่อนข้างสูงกว่า energy ในเดือนนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เราเกิดความลังเลเพราะฉะนั้นการที่จะรักใคร่ชอบพอกับคนใหม่คนนี้นะคะสิ่งหนึ่งถ้าเรายังไม่รู้จริงเนี่ยความลังเลเกิดมากที่สุดก็มีเมตตามีมิตรไมตรีต่อกันเป็นเพื่อนกันได้ อย่าถึงขั้นกับว่าท้อแต่ว่าโอกาสนะถ้าไม่โสดนะโอกาสสมหวังน้อยมากค่ะสำหรับคนที่มีพลังงาน energy ตามที่อาจารย์พูดมานี้นะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้เนาะแต่อันนี้เป็นดวงภาพรวมดังนั้นแล้ว สำหรับคนใหม่อยากให้วางใจให้มันร่มๆเย็นๆนะคะไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องรู้สึกว่า อยากได้หรือว่าอยากไขว่คว้ามา ให้ความจริงเป็นตัวพิสูจน์เป็นตัวกำหนดเดี๋ยวรู้เองค่ะนะคะอย่าถึงขั้นกับว่าหวาดกลัวกังวลแล้วจิตตกจนรู้สึกว่าอ้าวมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วเหรอ คือเราอาจจะรู้สึกได้บ้างนิดหน่อยเนาะมันรู้สึกผิดคาดแต่ไม่อยากให้รู้สึก fail รู้สึก drop รู้สึกเสียดายหรือเสียพลังงานนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันก็ดีเหมือนกันถ้าเรารู้ก่อนถูกไหมคะเราจะได้ไม่พลาดพลั้งเนาะเป็นมือที่3เป็นรักซ้อนไปเพราะฉะนั้น คนเก่ากลับเข้ามาอยากพิชิตใจอยากชนะใจส่วนว่ารักแท้ไหมคุณต้องดูเองคุณต้องใช้วิจารณญาณเองนะคะเพราะในความเป็นจริงแต่ละคนแต่ละท่านบริบทนะคะบุญกุศลพื้นดวงในเรื่องของความรักอาจจะไม่เท่ากันส่วนคนใหม่ๆถ้า energy เนี่ย ก็ประมาณอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าถ้าโสดไม่จริงนะก็พอไหวแต่ถ้าไม่โสดไม่แล้วมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวเป็นตนชัดเจนหรือแอบซ่อนอะไรก็ตามเนี่ยโอกาสสมหวังน้อยมากมากสุดก็เป็นแค่แบบคุยกันผ่านๆนะคะเป็นเพื่อนกันไปก็ได้หรือถ้าเป็นมาจากคนโสดคนไม่จริงมาจากตระกูลใหญ่อันนั้นคุณต้องเข้ากับครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมของเขา ถ้าคุณเข้าตรงนั้นได้คุณผ่านฉลุยนะเพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็ต้องบอกว่า ลองพิจารณาดู เลือกไม่เลือก แล้วแต่คุณนะคะจะไม่เลือกอะไรเลยก็ได้จะเฉยๆแล้วก็มองทุกอย่างเป็นเหมือน อะไรคะเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่า เหมือน case study อะนะคะเหมือนอะไรที่มันมาสอนเราให้เราได้เรียนรู้เหมือนเราเป็นท่านผู้ชม ดูบททดสอบดูเรื่องราวต่างๆนะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่บันเทิงบางอย่างมันไม่ได้บันเทิงเสมอไปเราไม่สามารถจะบีบบังคับเรื่องราวจริงๆให้มันบันเทิงได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้สึกได้ว่าเราได้เรียนรู้เราได้เข้าใจเราได้รู้ความจริงนะอันนี้คือประเด็นสำคัญนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคำแนะนำดีกว่าเดือนนี้นะ คำแนะนำอย่างไร โชคชะตานำพาใครบางคนนะคะกลับเข้ามาในชีวิตแบบปุบปับฉับพลันนะคะเดี๋ยวคุณจะมีลางสังหรณ์มีเซนส์ให้รู้ การกลับเข้ามาครั้งนี้นะคะหรือการได้เกี่ยวข้องครั้งนี้มันมีทั้งเรื่องราวที่สุขใจและเรื่องราวที่อึดอัดใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณจะปรับจูนหรือยอมรับกับสิ่งเหล่านี้หรืออยู่กับมันได้มากน้อยแค่ไหนยกตัวอย่างเช่นว่าคนเก่าๆกลับเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันแต่คุณก็รู้สึกอึดอัดใจที่เขามาบีบมา force คุณมา pressure คุณว่าแบบอยากได้ commitment อยากกลับมาดีกันมาดีกันเถอะ จนคุณมีความรู้สึกว่าอันนี้คือ มาเพื่ออะไรทำไมต้องรีบขนาดนี้อันนี้ก็คือความอึดอัดแต่ส่วนหนึ่งนะคะความสุขสมหวังสำหรับคนที่รอคนเก่าหรืออยากเจอคนใหม่ก็อาจจะดีใจว่าเราได้เริ่มต้นเราได้กลับมาแล้วนะที่เคยเสียใจเคยเจ็บปวดหรือเคยรู้สึกแย่ๆก็อาจจะมีโอกาสมีความหวังอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะแต่ละคนแต่ละท่านโอกาสที่จะสุขสมหวังอาจจะมากน้อยต่างกันไปเพราะไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะคะดังนั้นแล้ว ฟังดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะส่วนการตัดสินใจอยู่ที่คุณคุณรู้ดีที่สุดนะคะพยายาม รู้ใจตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วมองสถานการณ์ให้ออกนะอาจารย์เอาใจช่วยนะคะนี่คือคำแนะนำเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยู่ใกล้ใครไม่ว่าเก่าว่าใหม่ แล้วอึดอัดใจแล้วไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันโดนบีบบังคับร้อนรุ่ม อันนั้นไม่ใช่ความรักและพลังงานไม่ดีแล้วแต่ถ้าอยู่ใกล้ใครแล้วอ่ะเขาไม่มีพันธะหรือไม่มีข้อกำหนดในเรื่องของศีลธรรมที่มันผิดๆถูกไหมคะแล้วเราสบายใจนั่นแหละค่ะคือคนที่จะมาเกื้อกูลส่งเสริมเติมเต็มหัวใจของกันและกันนะคะ ทีนี้ขอดูบทสรุปหน่อยเดือนนี้นะคะคนโสดคุณจะเป็นอย่างไร มีโอกาสนะคะได้ข่าวได้เริ่มต้นแต่จะต้อง ได้เลือก ถ้าจะเลือกเนี่ยการเป็นคนที่เลือกเนี่ยไม่จำเป็นต้องนอยไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบโอ้ยุ่งยากสับสนวุ่นวายไม่ต้องรู้สึกนอยขนาดนั้นนะคะขอให้คุณนิ่งๆนะคะตั้งสติให้ดี มองคนเก่าให้ออกถ้าคนเก่ากลับมามองคนใหม่หรือคนปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าให้ออกด้วยเช่นกันนะคะ มันอาจจะมีความลังเลสับสนบ้างแต่เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าจิตคุณนิ่งคุณสตรองคุณเข้มแข็งคุณแข็งแรงเนี่ยนะคะคุณผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยยังไงชีวิตคุณมันก็มีความสุขแต่เดือนนี้บอกเลยคุณจะปฏิเสธ คนที่เป็นเวรเป็นกรรมคนที่ไม่ตอบโจทย์คนที่แบบเหมือนมาไปไปคนที่แบบเคยทำให้คุณเป็นตัวเลือกอะคุณจะไม่เอาคนนั้น นะคะแต่คุณจะนิ่งดูก่อนนะคะ ถึงแม้คุณจะมีโอกาสในเดือนนี้แนวโน้มคุณอาจจะวางเฉยคุณอาจจะปฏิเสธปล่อยผ่านไม่ใช่ว่าปฏิเสธโอกาสแต่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์มันไม่ใช่ถ้าจะมาเป็นคู่เวรคู่กรรมกันแล้วไม่ได้ส่งเสริมเกื้อกูลกันไม่ได้เป็นคู่ ที่รักกันด้วยใจจริงอยู่เฉยๆดีกว่าก็ไม่ทุกข์ไม่เจ็บปวดแต่อาจจะแค่สับสนลังเลนิดนึงเวลาที่อาจจะมีเก่าเข้ามาใหม่เข้ามาหรือบางคนบางท่านอาจจะมาพร้อมกัน2คนหรือบางคนบางท่านอาจจะมาเพียงแค่เก่าหรือใหม่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเดือนนี้ยังไงคุณก็ สงบสยบความเคลื่อนไหวได้แน่นอน แต่มีข่าวมาแน่นอนเลยค่ะนะคะ มีทั้งที่ถูกใจ ในข่าวนั้น และมีทั้งข่าวที่ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากได้ฟัง ดังนั้นแล้วนะคะ ตั้งสติมองให้ออกนะคะ ขอให้คุณนั้น เห็นทุกอย่างทะลุปลุโป่ง แล้วตัดสินใจได้ถูก คน แล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้ว หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดติดตามแล้วคอมเมนต์แล้วกดกระดิ่งแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกท่านอีก ก็ในท้ายที่สุดนะคะขออวยพรให้คุณคนโสดนะคะ หายโสดเนาะถ้าเจอคนที่ดีเอาเป็นว่าให้คุณนั้นเลือกถูกคนละกันนะคะ ขอให้คุณนั้นได้สุขสมหวังในรักแท้ที่ดีงาม ในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ